วางที่พื้นเนาะมันถึงจะเห็นนะครับมันไม่เหมือนจุดธูป คือตัวนี้เนาะนะครับ นะตัวนี้นะครับทุกคนเพราะนั้นนะ ทุกคนนะครับทำจิต ให้สงบนะครับเราจะทำพิธี ขอนะครับจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในหวยรัฐบาลที่จะออกในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับไปพร้อมกันนะครับ ไปพร้อมกัน นะทุกคนนะ ตั้งจิตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมราชาโนทเวสวรโนมรณังสุขิน พร้อมด้วย เอฟ ซี สมาชิกแฟนเพจ คนที่เห็นคลิปนี้ไลน์นี้ ขอโชคขอราภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอจงบันดาลโชคราภ หวยรัฐบาลที่จะออกในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ขอให้เป็นเลขนำโชคให้เข้าสามตัวบนตรงๆสองตัวตรงๆล่าง ขอให้เฮงให้ปัง ด้วยอานุภาพแห่ง องค์ท้าวเวสสุวรรณสาธุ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  ทุกคนจะได้มา เห็นไปพร้อมกันนะครับ แต่ก็ไม่เคยทำนะครับครั้งแรกนะ แต่เคยขอแต่ธูปนะครับแต่ขอแต่ธูปเดี๋ยวจะขอขูดก่อน ต้องใช้เหรียญอะไรเนาะถึงจะออกเหรียญบาทหรือเหรียญห้า ต้องออกยากเดี๋ยวขอขูด เห็นแล้วทุกคน เลขอะไรเนาะเนี่ย อ้าว มีศูนย์ไหม ใช่ไหม อ้าว นะครับทุกคน นะ เด่นศูนย์ <laughs> อ่ะดูอีก อ่ะทุกคนนะเห็นเห็นเป็นเลขอะไร อ่ะ ขอให้เป็นเลขนำโชคเฮงๆปังๆนะ สาธุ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  ชัดทุกคนชัด นะศูนย์มานะครับทุกคนลอง เอาไปเสี่ยงโชคดูเนาะนะ ในนี้คือครั้งแรกนะครับที่เราขอกันสดๆนะครับนะ ครั้งแรกนะครับ นะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ ก็ตัวแดงๆก็สามเก้างวดเมื่อกี้มันออกเปลี่ยนสามแล้วมันจะออกเก้าสามอีกไหมเนาะเนี่ยสาธุ ผ่านแล้วนะครับทุกคน ครั้งแรกนะครั้งแรกลองดูนะ เดี๋ยวนะใครยังไม่เห็นรัฐบาลอาจารย์นะครับที่อาจารย์ฟัน เลขที่มีศูนย์เนาะใครดูไลฟ์สดทุกครั้งเลขแสดงว่ามีศูนย์ ไม้มือสั่นเลยขูดเมื่อกี้ <laughs> นึกว่ากวนไม่มีเลขนะ กวนมันไม่มีเลขเราสักตัวด้วยนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็สวยสวย ดูนะครับมันตรงวันเกิดของอาจารย์ อาจารย์เกิด นะครับพศหนึ่งศูนย์นะครับซึ่งจะครบในวันที่สิบสองที่จะถึงนี้ สิบสองกันยายนนะครับ สิบสองกันยายน และก็ มันก็มีความเป็นไปได้ ช่วงที่ทำงานอยู่อาจารย์ว่าจะขอซื้อพศตัวเองปีนั้นมันออกห้าหนึ่งศูนย์ อาจารย์ว่าจะซื้อกันยาถึงจะซื้อมันออกงวดนั้นมันน่าจะเป็น สิงหาออกสิงหาสิบหกสิงหานะนั้นลองไปดูลองย้อนย้อนดูแล้วเรียงเบอร์นะมันเป็นของปีไหนนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะเดือนเก้าด้วยนะพรุ่งนี้เป็นเดือนเก้าเนาะ แล้ววันที่หนึ่ง ก็วินกันหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งในในของเรานี่ก็ก็มีความเป็นไปได้ อะลองดูนะครับ ดูเนาะแต่ อย่าลืมซื้อเราไปด้วยนะครับทุกคน <laughs> อ่าลองลองดูเนาะ นะครับใครยังไม่เห็นรัฐบาลของอาจารย์เนาะนะรัฐบาลนะครับทุกสูตร อ่านะใครดูสูตรที่อาจารย์ฟันเดี๋ยวอาจารย์จะให้ให้ดูย้อนหลังเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ลงก็คือสูตรที่ฟันฟันล่าง ตัวไหนครับทุกคน ใครจำได้ไหม นะ แต่ไม่มีศูนย์หนึ่งแต่ก็ถือเกิดความมั่นใจ นะครับที่เลขอาจารย์อันนี้อาจารย์ไม่ได้ลงนะครับคือฟันล่าง นะและ เลขที่อาจารย์ฟันในหวยสัญจรนะครับทุกคน จำได้ไหมลองพิมพ์มาหน่อย นะลองพิมพ์มาหน่อยมันอยู่เครื่องไหนหน่อย นี่เครื่องที่ไลฟ์หรือเปล่านี่เครื่องนี้ทำไมไม่เห็นอ๋อ อ่ะนะครับทุกคน ใครจำได้นะพิมพ์มาให้หน่อยนะครับ ที่อาจารย์ฟันเม็ดเดียวหวยสัญจรตัวไหนครับ ใคร ใคร เอฟ ซี ที่ติดตามไลฟ์สดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ นะครับเพราะนั้นมันก็ มาเทียบเคียงแล้วนะมันก็มีใกล้เคียงแต่ว่า ถ้าหวยสัญจรนะครับทุกคนจำนะมันมันหาบมันเบิ้ลมัน มันตองนะทีนี้เลขของเราเนี่ยมัน มันหาบนะถ้าเป็นเบิ้ลนะครับอาจารย์อายุ จะห้าสิบห้าก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ลองซื้ออ่าสี่สองศูนย์แสดงว่าทุกคนจำจำได้ นะครับ ที่อาจารย์ให้เม็ดเดียว มันมีที่มาที่ไปนะครับมันมีศูนย์ และก็ศูนย์สามารถมาหลักหลักหลักสิบได้นะครับที่อาจารย์ยึดตัวนี้นะเพราะทุกสูตรแล้วเนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับว่าจะเป็นใบฟ้า นะสังเกตชุดสามตัวมันมีอยู่แล้วที่อาจารย์สับขาหลอกเจ้า นะมัน ถ้าทำเม็ดเดียวเราซื้อไม่ได้นะครับ มันก็มีสี่สองศูนย์นะ สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับทุกสูตร และก็ที่ฟัน ไปสอง ถ้าใครดูไลฟ์สด งวดที่แล้วนะครับเลขเด่นของอาจารย์งวดที่แล้ว อาจารย์เลขบนมันได้ห้าและแปด เลขล่างได้สามที่อาจารย์ให้ให้ห้ากับสาม มันมาหมดเป็นห้าแปดสามนะครับและงวดนี้บนอาจารย์ได้สองได้สี่ล่างเป็นศูนย์นะอาจารย์ถึงมาให้ไปสี่สองศูนย์มันมันจะมาเหมือนเหมือนงวดที่แล้วอันนี้คือ นะถึงมาเทียบเทียบเทียบให้นะครับแล้วมาจุดธูปแล้วนี่มันก็มีเออมาขูดเลข ของหลวงท้าวเวสเนี่ยนะครับ มันมีสูตรนะครับ นี่ทุกสูตรนะครับมันจะสัมผัสนะสัมผัสกันนะครับสัมผัสกัน เห็นไหม เลขสามตัวหรือจะเป็นเม็ดเดียวหรืออะไรมันมันจะมีมาของมันนะครับ อย่างนี้คือเรามามาเทียบเคียงกัน นะ